ลิเวอร์พูลมีแผนที่จะปล่อยนักเตะ ห้า รายหลังจบซีซั่นนี้นะครับ เคลเลเฮอร์นะฮะ ผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์นะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับผมลิเวอร์พูลได้ทำการจองตัวจอร์จี้ มาดาดัชวิลล่า นายทวารทีมบาเลนเซียเอาไว้แล้วนะครับ วาตารุเอนโด มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งบอกเลยว่าวาตารุเอนโดนะฮะ ในซีซั่นนี้เนี่ยเขาตกเป็นตัวสำรองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยชล็อตมักจะส่งเขามาใน สิบถึงสิบห้า นาทีสุดท้าย เพื่อให้เขาลงมาปิดเกมแล้วก็รักษาสกอร์ได้นั่นเอง และนักเตะคนที่สาม เฟเดโก เคียซ่า เฟเดโก เคียซ่านะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ชล็อตเนี่ยลงมือเซ็นด้วยตัวเองเลยนะครับ แต่ปรากฏเหมือนว่ากุนซือชาวดัตช์คนนี้เนี่ยจะยังไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับความฟิตของเฟเดโก เคียซ่านะครับผม และต่อมากับนักเตะคนที่สี่ ฮาวิเอเลียต ฮาวิเอเลียตนะครับก็ตกเป็นตัวสำรองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เนื่องจากเขาไม่สามารถเบียดเบียนตัวจริงได้นะฮะ และคนสุดท้ายนักเตะคนที่ห้า เดียโก้ โชตา โดยกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสคนนี้นะครับ มักจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปอยู่บ่อยๆ